เด็กเหี้ยของจริง แล้วก็หากูด่าเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยทำตัวเหี้ยให้กูด่าเด็กเหี้ยให้ถาอะไรล่ะ
พอแล้วมั้ง ย้ำอยู่นั่นเนี่ย
ไม่ต้องเถียงกันเฮียกันทุกคน
<laughs> อันนี้กะดู
พี่ก็ไปเฮี้ยต่างประเทศแค่นั้นเอง
เออ เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยรูบิด
ชิบหายแล้ว
ปล่อยมือเครื่องรถ
กูไปแก้รูบิกเอง
ปล่อยมือเครื่องรถ
อ่ะอ่ะอ่ะ มา นั่นแหละสวย
เฮ้ยวับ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 
มาอยู่พี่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 พี่
เฮ้ยกระตุกจัด
พี่เอาไปไหนอ่ะ
อยู่ตรงบ้านเล็กอะไม่ใช่บ้านเล็กที่เป็นบ้านเต่าอะ
เออ เอาพี่ไปทำไมอ่ะ
ไม่พี่พี่เกิดตรงนี้
ทำไมพี่ไม่เดินอ่ะ
ไม่เดินเลยวะ
อะไรล่ะโด
ไม่เดินไม่เดินมาซ่อมเครื่องเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ไปหาโทเทม
เออก็มาหาเหมือนกันแล้วก็
จับผิดเหรอฮะพี่จับผิดเหรอ
ไม่เหรอ ไม่เหรอ อยู่แมทเทพกับพี่ทั้งวี่ทั้งวันนะหนู
เอาวะเขามาวะ
อ้าวเขาเขาทิ้งกูเลยว่ะเขาไม่เอากูเลยว่ะ เขางอนอ่ะน้องงอนกูอ่ะ มากูว่ะมาหากูว่ะ
เอาเหรอ
กูก็ปล่อยเครื่องเลย
เออ
ปล่อยคู่ด้วย
เต้นเต้นไปหน่อยเต้นเต้นไปหน่อย
นี่ยินเสียงเราเราต้องระแวงไว้ก่อนไง
มาว่ะ เอากูว่ะเอากูว่ะ
เอ้ยเอาวะ
เอาว่ะเอาว่ะ
เครื่องวับนาวะ
เอาว่ะ
ได้คิด
เอาว่ะ เอาว่ะไอเด็กนี่มันเอาว่ะไอเด็กนี่มันเอาว่ะ
วิทย์เครื่องหน้ามีเครื่องนึง
ไปแก้รูบิกก่อนเดี๋ยววิไปแก้เอง
เด็กนี่มันว่ะ
โอเค
มันทิ้งกูว่ะเฮ้ยโทรไฟอยู่กูโทรไฟอยู่กูโทรไฟอยู่ตรงกู
แล้วพี่นาอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกูเลย
กูรู้แล้วพี่นาอยู่
กูรู้แล้วกู
ไม่ให้เว้ยกูฉีกกูฉีกให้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 
กูถามว่ามึงอยู่ตรงไหนพี่
มันเฝ้าโทเทมไฟ
พี่จ๋าอยู่ไหน
มันเฝ้าโทเทมไฟโทเทมไฟตรงกูกูลังละเอามันเปิดมันเปิดเดี๋ยวกูแก้โทเทมไฟให้กูแก้โทเทมไฟให้
แกเลย แก
เสร็จกูไอ้เหี้ย เอาวะ ก็แตกไปสิครับโทเทมไฟอย่างเงี้ย มันใหญ่ต้องมีเครื่องอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่นาหันมาดิหันมาก็ปะหนูเลยเห็นปะ
โอ้หวยแมททึบ
เออ พี่เจอเพื่อน
พี่นาไปไหน
ไม่เอาพี่จะไปปั่นบ้านใหญ่พี่อยากได้บ้านใหญ่พี่ชอบบ้านใหญ่อะไรใหญ่ๆแล้วพี่ชอบจังเลย
เนี่ย เหลือเครื่องสุดท้ายหนูปั่นกับเพื่อนอยู่
เออกูจะปั่นนะกูจะเอาแต้ม
เฮ้ยรูบิด พี่นาไปแก้รูบิดไป
เหมือนอยู่แถวกูเลยวะ มันอยู่แถวกูเลยวะมึงไปแก้อะไรวิทย์
ไอวิทย์ทิ้งกู
แก้อะไรล่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
วิทย์ไล่ วิทย์ล่อไป ก็วิทย์ล่อไปหาพี่นั่นแหละ
โอ้โหอยู่กับกูปะ อย่างเด็กเหี้ยเลยเด็กเหี้ยเลยทำตัวเหี้ยทำตัวเหี้ย
วิทย์อยู่บ้านใหญ่อยู่เนี่ย
ตัวเหี้ยวิทำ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 ตัวเหี้ย
เดี๋ยวไปแก้เอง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  มีโนวันหรือเปล่าอ่ะ
วิทำตัวเหี้ยวิทำตัวเหี้ยวิทำตัวเหี้ยอีกแล้ว
โอ้ยกระตุก
โอเค ไม่มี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 โดนละโดนทีหนึ่งละ อยู่กูอยู่กู อยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู ไปไปขาประตูแผ่ประตูแผ่ประตู ไม่ให้เอ้าเฮียโดนได้ไงอะ ล่อไปล่อไปไกลเพื่อนล่อไปไกลเพื่อนกูมีลุกกูมีลุกไปเลยเพื่อน
คือมันอยู่ใกล้กัน
ล่อไปเพื่อนล่อไปเชื่อกูล่อไปเออล่อไป มีลุกเองอยู่ไอ้วิทย์มา มึงมึงล่อไว้วิทย์มึงล่อไว้เออล่อไว้ก่อนล่อไว้ล่อไว้กดตีไว้กดตีไว้กดตีไว้ วิทย์วิทย์วิทย์ไม่นะวิทย์ วิทย์ไม่นะวิทย์
ไม่นะ
เออสวยสวยสวย หนีไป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 
เฮ้ยอย่าบอกอย่า
พอใจยัง
เออพอใจละพอใจละพอใจละ
พูดนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกกันนะ
เออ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 
กูมาแก้วิไก่มาวิทประตูอยู่ไหนอะ
อ่ะ
นู่นข้างหน้านู่นเห็นไหมล่ะแดงๆกระพริบกระพริบอยู่น่ะ
อยู่กู อยู่กู
เฮ้ยเปิดแค่หนึ่งเองเหรอไปเปิดต่อไปเปิดต่อนะเฮ้ยพี่นาวหลอกไฟ
อยู่กูอยู่ อยู่พี่อยู่พี่เออเห็นละเห็นละเห็นละ เปิดดิเปิดดิเปิดประตูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้ววนอยู่ในแมสนี้โอ้โห
เออเอาเลย เอาเฮียเอ้ยมันไปแล้ว
วิท
ออกซับทีนึง
วิท อุ้ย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  ทืบไม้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 
เออเออเห็นละเห็นละละ เปิดได้เปิดได้ประตูนี้เปิดได้ พี่ลากอยู่พี่ลากอยู่ออยหลบดิ
ไม่โดนเฉย
ออยหลบ ออยเปิดประตูได้ปะสามขีดยังสามขีดยัง
อุ้ยมันเปิดประตูนู้นมันเปิดประตูนู้น สามแล้ว
เออไปเดี๋ยวไปเปิดเลยเปิดเลยนี้เปิดเลย
พี่นาวหนูขอทำภารกิจก่อน
โอ้ยเอ้ยกูสิ กูสินะ
โวยเอ้ยไอ้เหี้ยกดพลาดกดฟังพลาด
อ่ะหิวปะหิวปะ
ฮิว
มามา
ฮิวขอฮิวเธอหน่อย
ไม่เปิดประตูนั้นยังอ่ะมิกกำลังวนไป
เปิดแล้วเรียบร้อยมาเลยมาเลยเปิดมา
แล้วมันมาละ มันมาละ โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้ย
เอามึงตีกูเฉยๆยังไม่เดินอีกเหรอ
<laughs>
ไอสัตว์
เฮ้ยมันไม่เห็นมิดเลย
เออ
เมินกูทำไมวะ ฉันจะรักเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น
อ้าวใครไม่ออกอ่ะอ๋อไอวิทย์ น่าจะนอนน่ะ เฮ้ยก็ไม่นะ